สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับในช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เนาะ นี่เมื่อเช้าต้องขออภัยสำหรับขาเจาะนะครับ ขารูดขาวิ่งเช้ามาทุกวันนะครับ แต่บ่าย <laughs> บ่ายนี้ไม่ค่อยมาไม่รู้เป็นไรนะครับ บ่ายไม่ค่อยมานะครับ แต่ก็รันต่อแล้วกันนะครับ เลขหรือเลขเปิดบ่ายเจ็ดแปดสองบวกหนึ่งหกนะครับ เจ็ดแปดสอง หนึ่งหก เลขขาดศูนย์สามสี่นะครับ ศูนย์สามสี่เนาะ อาจจะมาก็ได้แต่เมื่อวานเลขเหลือไม่มาเลย เมื่อวานเลขเหลือไม่มาเลย แต่วันนี้ศูนย์สามสี่โอกาสจะมาเป็นไปได้ไหมผมว่าโอกาสมาเป็นไปได้นะครับ เนาะก็ยังไงก็ถ้าเจาะไม่มาก็วิ่งรูดไปก่อนเลยกันนะครับ โอเคครับบ่ายนี้เด่นสุดแปดครับ อ่าแปดครับผม ขารูดจัดแปดไปเนาะ ศูนย์สี่สามแปด สามสี่ หกแปดครับ แล้วก็ หกสี่บวกเก้าแปดครับ ติดเบิ้ลไปครับ สี่สี่แปด สี่สี่ศูนย์ศูนย์ครับ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ เพราะมันเบิ้ลบน เบิ้ลบนมาสองรอบติด เบิ้ลบนมาสองวันติดนะครับ เบิ้ลบนหนึ่งหนึ่งหกหกนะครับ ร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ ตัวแปรความน่าจะเป็นบ่ายผมว่าน่าจะ ท้ายศูนย์ท้ายสี่แล้วก็อีกตัวแปรนึงก็คือท้ายสี่ท้ายแปดนะครับ ท้ายสี่ท้ายแปดผมว่าน่าจะแนวนี้น่าจะแนวนี้นะครับ ก็เอามามัดรวมๆกันแล้วก็ศูนย์สี่สี่แปดมันก็มีอยู่ผมก็เลยจับตามตารางดูนะครับ สี่แปดแปดสี่ สี่เดินบ่ายอยู่ด้วยนะสี่เดินบ่ายอยู่ สองสี่เดินบ่ายเออแล้วสองสี่หรือสองสี่จะตามดาววะ <laughs> เป็นไปได้เหมือนกันครับแต่เมื่อเช้านี้ปิดสิบแต้ม บ่ายเปิดสิบแต้มปิดสิบแต้มอีกไหมแต่ที่น่าสังเกตคือมันเบิ้ลมาสองบ่ายติดอะเบิ้ลมาสองบ่ายติด ครับยังไงก็ฟังเสร็จพิจารณาดูแล้วกันเนาะชอบตามไม่ชอบผ่านครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับอยาก take care กดติดตามครับ อย่าลืมครับมีโฆษณาฝากดูให้ด้วยครับฝากไว้ในใจเธอครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากมายไปกว่านี้ครับ <laughs> ยังไงก็พิจารณาดีๆเนาะเดี๋ยวเจอกันที่จีน จีนบ่ายและห่างเสงบ่ายนะครับจีนกับห่างเสงนี่ไม่รู้เป็นเป็นอะไรเนี่ย อาทิตย์นี้น่าจะเดินไม่สวยฮะ แต่ก็พยายามแก้มือครับแต่จะมาหรือไม่มาก็ลุ้นกันต่อตอนผลออกแล้วกันเนาะสวัสดีครับผมรวยๆทุกท่านครับ